สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 4 กันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งผมก็มาเตรียม กับข้าวใส่บาตรนะครับ ก็จะมีนมกับไข่ต้มนะครับ ส่วนอัญชันสีขาวเนี่ยผมไม่ได้ใส่บาตรนะครับ ผมจะมาไว้ไปผัด ลองผัดข้าวดูนะครับ ไว้ผัดข้าวดูนะครับ ซึ่งพระท่านก็มาแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ท่านก็มาบิณฑบาตบ้านก่อนหน้าบ้านผมนะครับ แล้วก็จะมาบ้านผมต่อไปนะครับ ตามสภาพนะครับ ก็กินอยู่แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเยอะแยะนะครับ ครับตอนนี้พระท่านก็ผมก็ใส่บาตรเรียบร้อยพระท่านก็ไปบิณฑบาตบ้านต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะคงกรวดน้ำต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะกรวดน้ำต่อไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ